ร้อยเอ็ดแล้วก็สิหามีอยู่สามสี่เดือน
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขสุขคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
นี่
หำน้อย channel ครับผม
เอ้า
มาเบิ่งระบบฟิล์มครับ อยู่ที่วัดบ้านเพียนาม
มาหาเลาะ
ตำบลหนองไผ่อำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับ
คือเพิ่นใช้ชนะ
ก็คือเย็นหงครับ
เต้านี่เปิดบ่ได้ เปิดทางไหน
เปิดตูด
เปิดตูด ให้เขาพับให้
บัวผมไปได้กล้องอันนั้นมา
อืม
ผมไปได้กล้องจริงๆมันเป็นกล้อง กล้องเครื่องมือแพทย์
อืม
มันเป็นกล่องตู้ยังของเครื่องมือแพทย์ผมไปได้มาผมก็เลยเอามาแปลง ใส่ ตอนแรกผมจะเฮ็ดกล่องเครื่องมือรถยนต์ติดรถยนต์
อืม อืม
วันนี้ผมคิดจังไหนผมมาจับหลอดหยัดก่อนนะมาสั่น เลยออกมาเป็นจังซี่ล่ะ
เออ แผ่นเสียงคือสิมีหลายแผ่นอยู่เนาะ โอ้
<laughs> สุดยอดเลยครับ
นี่ในกล่องนี่ก็กล่องเป็นเสียงกันใช่ล่ะ นี่กล่องเดียว กล่องเป็นเสียง
ผมเห็นแต่ผมเนี่ยเกิดมาผมก็เห็นแต่ของพ่อผมเห็นแต่แผ่นเด้แต่ว่าเครื่องบ่เห็น บัดนี้ก็บ่เคยเห็นเขาเปิดใส่จักเทื่อ
แผ่นละ2,000ผมยังได้ซื้อ
อืม
ระบบ
ทำไมอ่ะฟิล์มเป็นไร
ครับ
ตัดที่โผล่เนาะตัวนี้เนาะ
ฟิล์มไม่ดีอ่ะ หนังเรื่องอะไรครับเนี่ย
หนังตัวอย่างครับตัวอย่าง
มีทราบไหม โอ้ตัวอย่าง
นี่ครับระบบแผ่นเสียงครับพี่น้องครับ
มันไปฉายที่เนี่ย โอ้โหไปเจ้าตังยังไม่รู้ออกมาแล้ว โอ้โห
ใช้แล้ว
โอ้ยอย่าตกเลยผมเลย ประหยัดอย่าตก
อยู่ทางบ้านผมกลับบ้านไปประชุมบางนึงหั่นเขา มาแต่มาทางผีไป
นี่ครับ ระบบฟิล์มครับ
เกือบหน้าแตกเลยเนาะ แต่ว่าเล่นซื่อๆ เอาผลไม้เรียกเขาฝากมาให้ เดี๋ยว ดยวพ่อก่อน
โชคดี มีแฮงเด้อลูกเด้อ โชคดีเด้อ
นี่บ่เนาะ
เจ้า สบายดี ขอโทษเด้อ แม่นเฮือนของท่านจุงบ่
แม่นแล้ว
ที่ลูกสาวเพิ่นกำลังจะแต่งดอง
เจ้า
มีคนใส่ส่งปี้ยนไว้แล้ว เขาเจ้าบอกให้มาส่งอยู่ที่เฮือนหลังนี้
อ๋อ ขอบใจหลาย
เจ้า
คม คมขนาด
ใจได้หลาย โอ้ เป็นดีอกดีใจ พี่น้องมาพวกหน้าพวกตา โอ้ เป็นจั่งใดเนาะ คือบ่เห็นพ่อแม่น้องชายมาเนาะ เพิ่นบ่มักกันไทบ้านเฮาบ่ บ่ดอก เพิ่นกำลังมาอยู่เด้ บ่แท้ก็สิมาบ่ว่าหยัง ว่าซั่นติ ขอบใจหลายๆ เด้อ เอาเมือกัน เอา โชคดีเด้อ
คมสัตว์แฮงครับ แบบคมเลย
สะดวกที่ว่าให้สุดอกสุดใจแล้ว ถึงเพิ่นสิฮับเฮาหรือบ่ยอมฮับก็สุดแต่เพิ่นสิคิดพิจารณาเด้อ เด้อ บ่ต้องน้อยใจ
ออกแบบใหม่ครับ ออกเยอะเยอะเยอะ
นิดหน่อย ตั้งแต่เช้าแล้ว
เสือ เกิดมากูเพิ่งเคยเห็นว่ะเสือ
นะครับ หนังอะไรเนี่ย
ถามผมนี่ครับ
เอ้ย หยังอะ
ยอดเลยครับ ระบบฟิล์ม
สิตีเขาเฮ็ดหยัง เขาเป็นน้องคนใด
เอื้อยขอโทษ
เอื้อยเป็นหยัง
บ่มีหยังดอก เอื้อยแค่บ่อยากเจอหน้าไผ เอื้อยจะขอไปจักหน่อย แล้วอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกไผใด ຮັບປາກເອື້ອຍກ່ອນ ถ้าฮักเอื้อยแท้อย่าบอกไผเด็ดขาดใด
โดย เขาฮักเอื้อย เขาบ่บอกไผดอก
ใช่
อันนี้จะใช้น้ำโป๊ะ
คือกอฟิล์มครับกอฟิล์ม
อันนี้ลุงต้องใช้มือหมุนตลอดเลยเหรอ
เขาหมุนเพราะว่าเขาเวลาเขาจะเช็คดูฟิล์มด้วยว่าฟิล์มมันแตกไหมฟิล์มมันขาดไหมมันมีรอย
เด็กน้อยบ่เคยเห็นครับ
ของสมัยก่อน
รอยมันขาดไหมใช่ผู้หญิงเกิดไม่ทันหรอก
บ่เคยเห็น
ของสมัยก่อนใช่ไหม
ใช่
อันนั้น
อันนี้เดี๋ยวนี้มันเป็นหนังรุ่นใหม่เป็นดิจิตอลแล้วฉายซีดีแล้วฉายได้คอมพิวเตอร์แล้วตอนนี้เขาเลิกผลิตแล้วฟิล์มหนังรุ่นนี้เลิกผลิตแล้ว อันนั้นเขาเป็นดิจิตอลครับ
หนังรุ่นใหม่
รุ่นนี้ไม่มีแล้วพวกเองไม่เคยเห็นแล้วหาดูยาก
แต่ก่อนโรงหนังแต่ก่อนไม่ใช่เลย
ใช่ใช่ใช่โรงหนังแต่ก่อนแต่ก่อนนะแต่ก่อน เพราะว่าหนังเวลาฉายนะมันต้องเอาหัวลง จากฟิล์มมันต้องเอาหัวลงแล้วเวลามันออกเป็นเลนเลนก็จะกลับหัว
เปลี่ยนหมวนไหมครับเปลี่ยนหมวนไหม
มันจะมีอยู่ สองจอนะที่สายหาแก่ จอนั้นที่สายหาแก่
โอ้จอดีว่าใส่คอม
ครับ
กับจอใหญ่
อันนี้คืออะไรครับ
นั่นคือเลนสโคป
รู้ไหมทำไมจอใหญ่ทำไมฉายถึงเช้า ถ้าไม่งั้นมันก็อันนั้นไม่ได้ ถ้ามันมืดเยอะมันก็เก็บของไม่ได้
เก็บของลำบาก
สามเรื่องลุงคิดว่าฉายถึงกี่โมง
รู้เรื่องหลายชั่วโมง
แค่สว่าง
นี่นี่นี่
แค่สว่าง
แค่สว่าง เออฟังแล้วมึงว่าไม่ถึงเช้าแค่สว่าง
แค่สว่าง
อันนี้คืออะไรที่ใส่
เลนเลน
ตี 4 ตี 5นู่นใส่ ประมาณตี 4 ตี 5
ไม่สตาร์ทแบบนี้
ก็อีผู้หญิงที่ลำน้ำมูลที่อุบลไง มันจะให้กูไปขอมันน่ะ ตัวกูเองก็จะไม่มีจะแดกอยู่แล้ว หน้ามึงบอก มันต้องคุณพัดโว้ย มันถึงจะคู่ควรกับคุณหน่อย จริงไหมวะ
ใช่ครับพี่ เหมาะสมด้วยประการทั้งปวง
แค่สาวก็เสนุกก็หล่อ พวกมึงเนี่ย ไม่เคยปฏิเสธกูเลย ไอ้พวกกระจอกสพ อุ้ย ขาดใจแล้วโดน อย่างเธอนะจ๊ะ สมควรจะลงไปอยู่ในถังขยะ ยี่
ทิ้งเลยเหรอ
สุดยอดครับแบบมีเส้น
พ่อทำพิธีก่อน
เอาครับพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้ครับพ้อกันคลิปหน้าฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม